แล้ว เป็นหน้าชาไทยและหน้าช็อกโกแลตจ้ะ เราก็จะไปทานกันเลยนะคะ ไปทานกันเลยจ้ะ เสิร์ฟกับน้ำ
อันนี้แม่มั่ว ใส่แป้งมั่ว
อ๋อมั่วออกมาดีเหรอ
ใส่ไข่นิดเดียว ใส่แป้งเยอะ
นี่คือยังไม่สุกยังไม่ได้ไปผิงไฟ
เอาไปแช่ เดี๋ยวแช่ไว้
ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ กลิ่นใบเตย
โอ้ย
ต้องมีไส้ไหมคะ
ขนมอะไรคะลูก
ขนมโดปัญญากิค่ะ
พูดดังๆชัดๆโดปัญญากิทำกินเองเพื่อนๆจ้ะ
ขนมโดปัญญากิค่ะ
ขนมโดปัญญากิของเราก็ได้ใส่ไส้แล้วนะคะ ใส่ไส้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ย่างด้วยเตาถ่านจ้ะเพื่อนๆย่างด้วยเตาถ่าน ไปแล้ว เป็นหน้าชาไทยและหน้าช็อกโกแลตจ้ะ เราก็จะไปทานกันเลยนะคะ ไปทานกันเลยจ้ะ เสิร์ฟกับน้ำ
ช็อกโกแลตหรือ
เหมือนย่างเหมือนปิ้งอย่างนี้นะคะเนาะ
ไมโล
นี่เหลืองน่าทานไหมคะเพื่อนๆเหลืองน่าทานเลยจ้ะ
ไมโล ช็อกโกแลตอะไรมา อยากราดอะไรก็ราดทำแป้งไว้กิน
อ๋อหมายถึงท็อปปิ้งใช่ไหม
ปิ้ง
ใส่หน้าไมโลก็ได้ใส่ข้าวโพดก็ได้
เนี่ย มี
มีค่ะ
ไส้อะไรคะ
ชาไทย
ก็ใส่อะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะใส่อะไรก็ได้ค่ะ
หมายถึงข้าวโพดยกตัวอย่างข้าวโพดใช่ไหมคะ
โอ้ ค่ะ
อลินไปเอาอันนี้มาไปท็อปปิ้งที่อยู่
อะไรอะ
ขนม
ข้าวโพดชาไทย
ข้าวโพดชาไทย
อลินไปเอาจานมาสิคะ จานมาแล้วเนาะอลินก็อยากกินช็อก
เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ย่างด้วยเตาถ่านจ้ะเพื่อนๆย่างด้วยเตาถ่าน ไปแล้ว เป็นหน้าชาไทยและหน้าช็อกโกแลตจ้ะ เราก็จะไปทานกันเลยนะคะ ไปทานกันเลยจ้ะ เสิร์ฟกับน้ำ เสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ไปทานกันเลย อันนี้คือสังขยาชาไทย ใส่อะไรบ้างคะใส่อะไรบ้างคะน้องอลิน
แม่บอกสิให้แม่บอก
สีเขียวได้จากอะไรลูก
สังขยาค่ะ
ใบเตย
ใบ เตย หอมกลุ่นเลยค่ะเพื่อนๆหอมกลุ่นเลยนะคะ
กินก่อนรอบนั้นเลยเนาะอลินเนาะ
ค่ะ
รอบนั้นแม่ยัง
ทำจากแป้งอะไรคะลูก
แม่พูดสิ
ก็แป้ง
แป้งสำเร็จใช่ไหมคะ
ทำเองค่ะ
อ๋อแป้งทำเอง
อยากราดอะไรก็ราดทำแป้งไว้กิน
อ๋อหมายถึงท็อปปิ้งใช่ไหม
ปิ้ง
ใส่หน้าไมโลก็ได้ใส่ข้าวโพดก็ได้ก็ใส่นะคะ
เนี่ย
แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบใส่อะไร มีมะพร้าวมาโรยก็อร่อยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำขนมญี่ปุ่นกับบ้านคนไทย อันนี้คือสังขยาชาไทย
ขนมอะไรคะลูก
ขนมโดปันยากิค่ะ
พูดดังๆชัดๆโดปันยากิทำกินเองเพื่อนๆ
ขนมโดปันยากิค่ะ
เสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ไปทานกันเลย
มั่ว
พูดชัดๆที่ลูกขนมอะไรคะลูก
โดปันยากิค่ะ
โอปัญญากิ
โอปันยากินะคะ เป็นขนมชื่อ ญี่ปุ่น เสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ไปทานกันเลย
มั่ว
พูดชัดๆที่ลูกขนมอะไรคะลูก
โดปันยากิค่ะ
โอปัญญากิ
โอปันยากินะคะ เป็นขนมชื่อ ญี่ปุ่น ก็ใส่นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบใส่อะไร มีมะพร้าวมาโรยก็อร่อยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำขนมญี่ปุ่นกับบ้านคนไทยจ้ะ ขนมโดปันยากิของเราก็ได้ใส่ไส้แล้วนะคะ ใส่ไส้
มี
มีค่ะ
ไส้อะไรคะ
ชาไทย
ก็ใส่อะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะใส่อะไรก็ได้ค่ะ
หมายถึงข้าวโพด
โอ้
ยกตัวอย่างข้าวโพดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ข้าวโพดชาไทย
ข้าวโพดชาไทย
อลินไปเอาจานมาสิคะ จานมาแล้วเนาะลินก็อยากกินข้าวโพดชาไทย
ข้าวโพดชาไทย
อลินไปเอาจานมาสิคะ จานมาแล้วเนาะลินก็อยากกิน
เสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ไปทานกันเลย
มี
มีค่ะ
ไส้อะไรคะ
ชาไทย
ก็ใส่อะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะใส่อะไรก็ได้ค่ะ
หมายถึงข้าวโพด
โอ้
ยกตัวอย่างข้าวโพดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่แล้ว เป็นหน้าชาไทยและหน้าช็อกโกแลตจ้ะ เราก็จะไปทานกันเลยนะคะ ไปทานกันเลยจ้ะ เสิร์ฟกับน้ำก็ใส่นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบใส่อะไร มีมะพร้าวมาโรยก็อร่อยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำขนมญี่ปุ่นกับบ้านคนไทยจ้ะ ขนมโดปันยากิของเราก็ได้ใส่ไส้แล้วนะคะ ใส่ไส้
มี
มีค่ะ
ไส้อะไรคะ
ชาไทย
ก็ใส่อะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะใส่อะไรก็ได้ค่ะ
หมายถึงข้าวโพด
โอ้
ยกตัวอย่างข้าวโพดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่แล้ว เป็นหน้าชาไทยและหน้าช็อกโกแลตจ้ะ เราก็จะไปทานกันเลยนะคะ ไปทานกันเลยจ้ะ เสิร์ฟกับน้ำ
อยากราดอะไรก็ราดทำแป้งไว้กิน
อ๋อ หมายถึงท็อปปิ้งใช่ไหม
ปิ้ง
ใส่หน้าไมโลก็ได้ใส่ข้าวโพดก็ได้
เนี่ย
น้ำชาอุ่นๆก็ดีนะคะ เสิร์ฟกับน้ำชาอุ่นๆก็ดีจ้ะ นี่คือยังไม่สุกยังไม่ได้ไปผิงไฟ
เอาไปแช่ แช่ไว้
ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ก็
ช็อกโกแลตหรือไ
เหมือนย่างเหมือน ปิ้งอย่างนี้นะคะเนาะ
มโล
นี่เหลืองน่าทานไหมคะเพื่อนๆเหลืองน่าทานเลยจ้ะ
ไมโล ช็อกโกแลตอะไรมา
ทำจากแป้งอะไรคะลูก
ไม่พูดสิ
ก็แป้
แป้งสำเร็จใช่ไหมคะ
งทำเองค่ะ
อ๋อแป้งทำเอง
อยากราดอะไรก็ราดทำแป้งไว้กิน
อ๋อหมายถึงท็อปปิ้งใช่ไหม
ปิ้ง
ใส่หน้าไมโลก็ได้ใส่ข้าวโพดก็ได้ก็ใส่นะคะ
เนี่ย
แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบใส่อะไรมีมะพร้าวมาโรยก็อร่อยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำขนมญี่ปุ่นกับบ้านคนไทยโดปันยากิของเราก็สุกแล้วนะคะเหลือแต่ราดหน้าใส่ไส้ เราชอบราดนมข้นเราก็ใส่เราชอบช็อกโกแลตเราจ้ะ ขนมโดปันยากิของเราก็ได้ใส่ไส้แล้วนะคะใส่ไส้ขนมไทย ขนมโดปันยากิขนมญี่ปุ่นแต่ว่าทำด้วยคนไทย <laughs> ก็เป็นกระทะที่สองจ้ะ เสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ไปทานกันเลย
ข้าวโพดชาไทย
ข้าวโพดชาไทย
อลินไปเอาจานมาสิคะ จานมาแล้วน้องอลินก็อยากกินช็อก
ก็ใส่นะคะแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบใส่อะไรมีมะพร้าวมาโรยก็อร่อยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำขนมญี่ปุ่นกับบ้านคนไทยน้ำชาอุ่นๆก็ดีนะคะเสิร์ฟกับน้ำชาอุ่นๆก็ดีจ้ะ โดปันยากิของเราก็สุกแล้วนะคะเหลือแต่ราดหน้าใส่ไส้ เราชอบราดนมข้นเราก็ใส่เราชอบช็อกโกแลตเรา เสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ไปทานกันเลย
อลินไปเอาอันนี้มาไปท็อปปิ้งที่อยู่
อะไรอะ
ขนมแล้ว เป็นหน้าชาไทยและหน้าช็อกโกแลตจ้ะ เราก็จะไปทานกันเลยนะคะ ไปทานกันเลยจ้ะ เสิร์ฟกับน้ำก็ใส่นะคะแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบใส่อะไรมีมะพร้าวมาโรยก็อร่อยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำขนมญี่ปุ่นกับบ้านคนไทย กินใบเตย
โอ้ย
ต้องมีไส้ไหมคะ
ข้าวโพดชาไทย
ข้าวโพดชาไทย
อลินไปเอาจานมาสิคะ จานมาแล้วน้องอลินก็อยากกินช็อก
ใส่สังขยา สังขยาไทยก็ได้ใช่ไหม
อะไรก็ได้
เตยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ย่างด้วยเตาถ่านจ้ะเพื่อนๆย่างด้วยเตาถ่าน
อลินไปเอาอันนี้มาไป
อะไรอะ
ท็อปปิ้งที่อยู่
ขนม
ขนมอะไรคะลูก
ขนมโดปันยากิค่ะ
พูดดังๆชัดๆโดปัญญากิทำกินเองเพื่อนๆ
ขนมโดปันยากิค่ะ
มี
มีค่ะ
ไส้อะไรคะ
ชาไทย
ก็ใส่อะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะใส่อะไรก็ได้ค่ะ
หมายถึงข้าวโพดยกตัวอย่างข้าวโพด
โอ้